ไปเลยลูก
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับครูคิวและก็น้องๆอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านพักที่เคยอยู่พี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวนี้กำลังกะเกียมสบายดี
สบายดีใส่เฮ็ด
เงินลูกสบายดีลูก
สบายดี
เอ้าบ่มีเสื้อไหมนำเพิ่นเนาะ <laughs> เสื้อมีอีกตัวหนึ่งพี่น้องแต่ใหญ่เกินไปน้องใส่บ่ได้มาพี่น้องเบิ่งลุกลุกขึ้นลุกขึ้นนะพี่น้องตอนนี้เนาะพวกเรากำลังเกียมเข้าของนี่พี่น้องเก็บเครื่องของเนาะที่จะได้ไปที่นี่เลยพี่น้อง
ไอ้กินอี้มานะ
ไปไปหาอาจารย์พบโชคเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นได้โทรมาหาเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางวัดเพิ่นโทรมาหาแตะกี้เพิ่นว่าอ่าจะรับน้องเงินเข้าไปอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลเนาะเป็นโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งพี่น้องเนาะเสื้อก็นี่พี่น้องอ้ายเพิ่นซื้อมาให้อ้ายเพิ่นไปบูชามาให้อันนั้นแม่ลุกลุกขึ้นมาดูถ่ายรูปเบิ่งดูโอ้เท่ไว้เนาะนี่เดี๋ยวนี้นี่เป็นศิษย์วัดห้วยปลากั้งแล้วอ่ะยืนใกล้ๆกันนี่โอ้ <laughs> เอาลูกมานี่นะ
มา
<laughs> เป็นศิษย์วัดห้วยปลากั้งแล้วเด้อบัดนี้เด้อไปแล้วก็เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นแนะนำเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแด่เนาะไปก็คืออ้ายว่าหั้นแหละคือแม่น้องเพิ่นฝากไว้หั้นแหละมีหยังก็เฮ็ดช่วยเพิ่นบ่ข้างล่างทางล่างพระไพศาลประสาธร
บ่ออกนี่กินอี้เลยอันเฮ็ดอี
พบโชค อ๋อคือชื่อของพระอาจารย์อ๋อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะได้เห็นพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมเนาะแล้วก็มีอันนี้เจดีย์ก็มีวัดพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวน้องเงินจะได้ไปเห็นหมู่คู่เนาะเพิ่นจะมีเด็กน้อยหลายอยู่มีผู้น้อยหลายอยู่อ่าไปพักอยู่ที่นั่นเนาะ
ที่อีเน่เฮ็ดได้ดีอันนี้
ดีใจเพิ่นรับพี่น้องเอ้ยเขาเครื่องของอิหยังกะเกียมเรียบร้อยแล้วก็ต้องจะได้ออกไปพี่น้องเนาะไปบัดนี้นี่เฮาเอาเครื่องเอาของไปเลย
จ้ะ
อ้ายเพิ่นมารับแล้วพี่น้องอ่าสำหรับเฮือนพักเนาะพี่น้องเนาะครูคิวได้ขอบทางครูคิวก็ได้ขอบทางอีแม่เพิ่นแล้วเนาะอีแม่เพิ่นก็ว่าอ่าโชคดีเด้อเนาะมื้อหน้ามาก็ค่อยมาหาเพิ่นใหม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ดีใจนำที่ได้ไปอยู่วัดห้วยปลากั้งเนาะตะกี้ก็ไปขอบทางแม่น้องไปขอบทางพิการเพิ่นละอ่าพี่น้องโอเคพี่น้องไปพบกันอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งตอนนี้ก็อ้ายทมเพิ่นได้นำพวกเรากำลังเดินทางเนาะที่จะไปวัดห้วยปลากั้งพี่น้องเนาะซึ่งจะได้เอาน้องเงินครอบครัวไปฝากไว้นำวัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ทางหลัง
สบายดี
ไปกินได้น้องเงิน
สบายดี
<laughs> เป็นจังไดเบิ่งเส้นทางคักบ่
บ่ได้มัน คักอยู่
นี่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 
ไอ้
โอ้ทางก็คักเด้อนี่
ยิ้มได้ยิ้มได้สบายดีอ่ะ
สบายดีรู้
ยิงมายิงมา
บ่เมาติขี่รถเนาะ
บ่บ่เมาโอ้สองมือมาจะบ่เมาเฮาเมาก่อนมันแหว
แป๊บเดียว เนาะ
เก่งขนาดนั้น
<laughs> เก่งขนาดเนาะ
พ่อยังเมาก่อนลูก
ลูกบ้านมาน้องเมาแต่มาว่า
น่ะ น้องเอียนเมา
เมา
จักจักน้อยไปเห็นเพื่อนใหม่ละ จักน้อยไปเห็นเพื่อนใหม่ละ ไอ้เบิ่งอยู่โรงพยาบาลเนาะจะเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผู้ความเขาบอกว่า
<laughs> เหมือนกัน
จะงง
เบาคือกัน <laughs> พอดีเกือบหกโมงละพี่น้องเอ้ย นี่สะพานแม่น้ำกกใช่ไหมครับพี่ ตะเวนไก่ตกดินแล้ว โอ้งามเนาะเงินเนาะ เงินว่าแม่เงิน
เป็นผู้สูงคือภาคเหนือซำเหนือ
อันนี้มา อ๋อ
เป็นคนพูดไม่แล้วกันเลย
ฮอดทางเขาแล้วพี่น้องวัดห้วยปากกั้ง โอ้โถโถโถ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสั่นพุ่นนะอ๋อโถ ไปเลย มาที่พักพี่น้องเนาะ เอื่อยเพิ่นพามา โรงพยาบาลอยู่พุ่นพี่น้องอยู่พุ่นเนาะก็จะได้ นอนอยู่บนนี้พี่น้องเอ้ย สามชั้นน้องน่าจะอยู่ชั้นที่สอง โชว์ฟอร์ม
เว้นมาให้เนี่ย
ดีใจที่มานอนสะดวกสบายครับ
ที่ห้องที่นอน
ขอบคุณมากๆครับพี่
ปกติถ้ามาเป็นครอบครัวเราก็จะให้ห้องหนึ่งเลย แต่ตรงนี้ก็มีคนนอน
อ๋อ คือ
ช่วงเย็นๆอาจจะวุ่นวายนิดนึงค่ะเพราะว่ามีเด็กๆนอนข้างล่างเต็มเลย
อ๋อ
เขามา เขามานอนห้องพัก
ต่อแถวกินข้าวพี่น้อง เพิ่นแจกข้าวเนาะพี่น้องเนาะอาหาร ถือว่าเป็น เป็นโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาฮอดวัดปึ๊บ เพิ่นก็แนะนำอย่างดีพี่น้องเพิ่นพาไปเบิ่งห้องเบิ่งหยังแล้วก็พาลงมาพอดี อ่า โชคดีพี่น้องเนาะพบโชคพอดี พบมาพบอาจารย์พบโชคเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ พาน้องๆไป ไปกราบเพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้พรพี่น้องเนาะ สาธุแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่น้อง อยู่บนนี้คือเป็นจุดที่แจกอาหารพี่น้องเนาะก็คือจะเป็นกินฟรีตัวนี้ก็ น่าจะเป็น ภัตตาคารกินข้าวเนาะภัตตาคารพบโชคพี่น้องนี่ กลางวันตอนเช้าตอนเย็นจะมากินข้าวอยู่นี่เนาะแต่ว่าอันนี้คือน่าจะเป็นแจกประมาณ อาหารตอนแลงพี่น้องอ่าให้กับแขกที่มาเยือนให้กับผู้น้อยที่มาแอ่วหั้นนะพี่น้อง ก็ฝึกให้น้องพัดน้องเงิน แล้วก็ แม่ ฮู้ฮู้จักเข้าคิวรอท่านะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงคือเพิ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างฟรีเบิดเลยพี่น้องเนาะค่าอยู่ค่ากินห้องก็สะอาดสุดนะพี่น้อง ก็แต่ละมื้อหั้นน้องจะมากินข้าวกินอาหารอยู่นี่พี่น้องเนาะเป็นเป็นข้าวปลาอาหารกินอยู่นี่สามคาบ เดี๋ยวมื้ออื่นครูคิวก็จะได้พาน้องๆลงไปเบิ่งบ่อนอ่าทำแผลบ่อนโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดก็ติดตามไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่พวกเรามาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตะกี้หั้นเราไปท่าอันเอาอาหารเนาะ ตะกี้หั้นคืออยากให้น้องทั้งสองคนรู้ว่าวิธีไปต่อแถวรับเอาอาหารพี่น้องแต่ว่ารอโดนเกินไปเพราะว่ามันมีสองรอบรอบทำอิฐหั้นเบิดแล้วเพิ่นกำลังอ่าแต่งตัวใหม่เนาะน้องเงินรอท่าบ่ไหว น้องเงินไห้เลย <laughs> ไห้เลยกินข้าวแล้วก็พอดีตอนเราสิมานี่แม่น้องเพิ่น ได้เอากับข้าวให้ ก็พอดีพากันมากินข้าวอยู่ห้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อ่าก็มื้ออื่นก็คือเก่าเด้อมื้อมื้ออื่นพวกน้องทั้งสองคนก็สิได้ลงไป ไปเบิ่งตอนเช้าไปกินข้าวอยู่หั้นตอนเช้าตอนสายตอนแลง แต่เนื่องจากอันผู้น้อยเฮาหั้นกินข้าวหลายก็เอามาเผื่อไว้
ขอนำเขาเนาะอะไรนึงสิเนาะมีลูก
อ่ะลูกก็ได้ไปขอคือกันหั้นแหละพาพาลูกไปจับถ้วยไปอ่าอ่าก็มันมันจะมีบ่อนเขาขายอยู่ก็มีถ้าลูกกินบ่อิ่มก็ไปซื้อแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหลายอยู่
อืม
เลี้ยงเหลือเกืออิ่มอยู่มันขึ้นกับเราว่าอันเฮาสิอันนั้นบ่คันถ้าว่าหลายพอเอามากินหลายบ่หมดก็รักษาไว้ให้ลูกจั่งซี้เอานั่นเป็นมื้ออื่นแล้วก็มื้ออื่นอ้ายค่อยพาออกไปนั่นไปนี่เนาะ
อืม
นะพี่น้องห้องเพิ่นป๊าดโถๆพี่น้องมีสามชั้นตึกนี่พี่น้องเนาะอันเพิ่นพามาอยู่นี่ทำอิฐครูคิวคิดว่าเพิ่นสิพาพวกเราไปอยู่โรงพยาบาลเลยเพิ่นว่าบ่แม่นอยู่นี่จะมีแบบนี่คันมาเป็นครอบครัวเพิ่นก็ให้อยู่เป็นห้องหนึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ย
ถ้าแบบมาแบบคนเดียวคนเดียวเพิ่นก็จะให้อยู่นำกันพี่น้องเนาะแต่ว่าพวกเรามาเป็นครอบครัวนะมีอยู่หนึ่งเตียงสองเตียงสามเตียงสี่เตียงห้าเตียงพี่น้องเนาะห้าเตียงจั่งซี้เป็นเตียงที่ทางพระอาจารย์ทางวัดเพิ่นหั้นจัดไว้เนาะสำหรับผู้ที่อ่ามารักษามาโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยเนาะห้องบ่ก็ใหญ่พี่น้องเครื่องพวกเราก็เนาะเครื่องน้องเงินหลายเติบพี่น้องเอ้ยนี่ห้องน้ำเนาะพี่น้องอยู่ฝั่งนี้เนาะก็โอ้คักขนาดพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างฟรีเบิดเลยพี่น้องเนาะพัดตะกี้มาพี่ดูเอียนตะกี้อันทางอันเอื้อยเพิ่นว่าเอื้อยผู้ที่เพิ่นจูงแขนเงินมาหั้นน่ะเอื้อยเพิ่นเว้าก็เข้าใจอยู่ว่ะ
เข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่เนาะเอื้อยเพิ่นบอกว่ามาอยู่นี่นี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างหั้นฟรี
แม่น
แต่ว่าเราก็ต้องดูแลเบิ่งแยงช่วยเพิ่นหั้นแหละตัวอย่างว่าอยู่ห้องนี่เพิ่นให้อยู่ฟรีเนาะบ่ได้เสียเงินจักกีบจักบาท
แม่น
เวลาสิออกไปก็ปิดไฟปิดพัดลมน้ำก็บ่ต้องเปิดถิ้มไว้รักษาช่วยเพิ่น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือความสะอาดเด้อ
ครับ
เวลานี่เวลากินข้าวกินปลาแต่ว่ากินข้าวกินปลาแต่บ่ได้กินอยู่นี่ดอกเนาะ
อืม
อันนี้ให้น้องเงินกินเวลาน้องเงินหิวเวลาใช้เครื่องใช้ของต่างๆก็เก็บเมี้ยนอยู่อยู่อยู่ด้านลุ่มจะมีบ่อนถิ้มขี้เหยื่อให้
อืม
อ่าพากันอ่ารักษาความสะอาดโดยเฉพาะห้องตัวนี้แล้วก็โรงหมอก็ฟรีเพิ่นว่ามื้ออื่นอ้ายสิพาไปล้างบาตรไปทำแผลหั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวพวกน้องก็จื่อไว้ว่าไปบ่อนใดไปบ่อนใดแด่ซอกใดแจใดถามเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดอ่าพยายามบ่รู้ตัวใดก็พยายามถามเอาเพิ่นก็ให้คำแนะนำดีเนาะแต่กี้เอื้อยเพิ่นก็แนะนำดีดีคือที่พักฟรีที่ไปทำแผลฟรีแล้วก็ข้าวอาหารฟรีน้ำก็ฟรี โอเคเนาะ
โอเคอยู่
ฮู้ รู้สึกจั่งใดได้ได้มาอยู่นี่นี่ โอเคเอียนหน่อย อยู่ไกลกันแท้วะโอ้ยคือจั่งเครียดให้กันนี่
อันนี้ก็
ก็รู้สึกดีใจที่พระอาจารย์เพิ่นรับมาอยู่นำ
อืม ตั้งอกตั้งใจแล้วครับ เบิ่งแยงดูแลลูกให้ดี
นี่ก็ดีใจแล้วเนาะเฮายังมีโชคมีบุญเฮาเป็นข้าน้อย อาจารย์อยู่วัดนี่ก็ยังมีโชคมีชัยรับเอาเฮาที่มาอยู่นี่
เฮามีโชคใส่
<laughs> ย้อนว่าเออมาเบิ่งแยงเฮาก็ดีอกดีใจนำหั้นแหละ
อืม
<coughs> ร่ำรวยเออคิดสิเลยอะไรสิ่งนั้นนั่นแหละ
แล้วก็อย่าลืม
อายุมั่นขวัญยืน
อย่าลืมคำแม่น้องเพิ่นบอก
ครับ
คำแม่น้องเพิ่นบอกก็คือ มาอยู่นี่
มันเคย
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเนาะ
เออๆ
แม่น้องเพิ่นว่าก็คือ เวลาเฮามาอยู่นี่เฮาอยู่ฟรีกินฟรีเฮ็ดหยังก็ฟรีเบิดแล้วก็เฮาก็ต้องช่วยเพิ่นเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกจั่งใดก็คือนี่แหละตื่นเช้ามาพวกน้องก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะมีแต่ไปโรงพยาบาลกลับมาก็ย่างเลาะเล่นตามเดินหั้นตาก็สังเกตเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังได้เราก็ไปไปช่วยเพิ่น
อืม
อ่า กวาดวัดบ่ทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ช่วยช่วยเพิ่น
ได้
อ่า
ในเวียกเฮ็ดงานนี่เราก็เฮ็ดได้ล่ะ อยู่ลาดนี่ก็เราก็เป็นคนน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็เมื่อยอยากเฮ็ดเวียกอยู่สมควร
อื
<laughs> แน่นอนแหละ
ม พู้นเบิ่งตัวน้อยหั้น
เบิ่งนี้
นอนเตียงคนเดียวเลยพี่น้องมื้อนี้นี่มื้อนี้นี่พู้นหัวหน้าเราเอาสองเตียงพี่น้องเนาะนอนคนเดียวเด้อแล้วก็แม่แม่นอนนี้เห็นบ่แม่นอนนี้นี่น้องพัดนอนนี้พี่น้องมื้อนี้ครูคิวก็สิได้ขอนอนนี่ก่อนพี่น้องเพราะว่าอ่ามื้ออื่นเนาะหลังจากแล้วเวียกแล้วการหมดครูคิวก็จะได้ขอตัวกลับไปบ้านก่อนไปหาน้องเบนจามินก่อนแต่ว่ามื้อนี้หั้นจะไปนอนบ่อนอื่นบ่ได้พี่น้องอยู่แถวนี้ก็บ่ฮู้บ่อนเนาะบ้านพักอิหยังก็ครูคิวก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นว่านอนนี่ก็ได้เพิ่นว่าอ่าทางอันอ้ายเอื้อยเพิ่นผู้ที่เพิ่นมาส่งหั้นเพิ่นก็ใจดีดีแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างแต่กี้ขึ้นมานี่เพิ่นยังถามเด้ว่าอันพวกเครื่องใช้ของสอยเป็นสบู่เป็นแฟ้บหั้นมีบ่
เออ
คันบ่มีเพิ่นสิเอามาให้
แม่
แต่แต่ว่าแต่กี้เราได้ไปซื้ออยู่เซเว่นเนาะ
แม่นละ
มีเรียบร้อยแล้วดีใจอ้ายก็ดีใจนำแต่ว่าอย่าให้เสียเด้ออย่าให้เสียก็คือมาอยู่นี่ต้องอ่าบ่ฮู้อันใดก็ถามเพิ่น
แม่นละ แม่
อย่างว่าซักเครื่องซักของก็เพิ่นว่ามีตู้ซักเครื่องอยู่เนาะแต่บ่แน่ใจว่าพวกน้องใช้เป็นหรือบ่ถ้าใช้บ่เป็นจั่งใดก็อยู่ในนี้ถ้าซักได้มีมีคุมีหยังก็ซักอยู่นี่ก็ได้แต่เวลาตากก็อันสถานที่นี้เป็นสถานที่วัดเนาะเพิ่นแขกไปไทยมาหลายท่องเที่ยวแด่อันใดอันเครื่องที่จะตากก็ไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งห้องอื่นว่าเขาเจ้าตากอยู่ไสเขาเจ้าตากอยู่หลุมเพิ่นก็ไปตากอยู่หลุม
อืม
ตัวใดที่เป็นอ่าเสื้อซ้อนอ่าส่งซ้อนจั่งซี้ก็ตากไว้ในนี้ก็ได้บ่ต้องเอาไปไว้ข้างนอกเด้อ
อืม
ที่สำคัญรักษาความสะอาดให้มันได้ก่อนเด้อ
นั่นแหละ
จั่งซั้นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราจะได้พักเช้ากันอยู่ที่นี่นี่สองคนพ่อแม่นุ่งเสื้อของอ่าวัดห้วยปลากั้งแบบยังบ่มีการถอดเลยเนาะ
ดีใจหมด
อ่าๆยกยกมือขึ้นเราขอบอกขอบใจเพิ่นได้ดูอ่า
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญที่ยังเบิ่งยังแยงเฮาเนาะ
ๆอืม
แล้วก็ขอบใจตังแม่น้องเด้
อืม
เพิ่นมักแบบไปซื้อของกินเพิ่นบ่เอาเงินหั้นนะแล้วก็ขอบใจหลายๆขอบใจถึงผู้ใหญ่ใจบุญให้อยู่อยู่ดีมีแฮงความสิความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น
อันนี้
ให้มีสุขมีโชคอยู่ตลอดไป
อันนี้ก็คือกันนั่นแหละเราเป็นพ่อเนาะเออก็ยัง
ตั้งตั้งใจคันคันสิอวยพรอวยชัยให้เพิ่นก็ตั้งใจ
แล้วก็ขอบขอบใจนำ ไอ คิว เด้ถ้าบ่มี ไอ คิว นี่ก็บ่ฮู้ว่าสิมาฮอดไทยนี่บ่บ่มาได้บ่เพราะว่าเราบ่มีเงินเนาะ
เออเพียงว่าตาเว้าภาษาเว้า
อืมก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นน้องพัดน้องเอียนพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพักมาเซาอยู่นี่แหละก็ย้อนที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็ให้ความเมตตานะพี่น้องก็เลยรับเขามาอยู่นี่เนาะก็น้องเงินเอ้อน้องพัดกับน้องเอียนก็คือกันเวลาที่จริงจังก็คือจริงจังตัวอย่างว่าอ่าสิสิอวยชัยให้พรผู้ใหญ่ใจบุญก็เป็นเป็นการจริงจังก็ต้องบ่ต้องหัวบ่ต้องอันนั้นนะแบบเว้าออกมาจากใจจังซี้นะบ่แม่นสิว่าเว้าแล้วหัวไปไดเนาะคือขอบอกขอบใจอวยชัยให้พรเพิ่นจากอกจากใจที่เพิ่นช่วยเราหั้นนะอ้ายก็เข้าเข้าใจดอกแต่ว่าพยายามเว้าให้มันเก่ง
อืม
เออคือแม่น้องว่าหั้นแหละเราเราอยู่นี่บ่รู้หยังเราก็ไปถามเพิ่นบ่แม่นสิอมขี้แข้วอยู่เดะ
เออเออเออได้
ถามเฮ็ดเด้อตาเบิ่งเพิ่นมือก็เฮ็ดโอเคเนาะ
ใส่
โอเคโอเค
ตกอันนี้
เพราะว่าครูคิวสิได้ขอบน้องทั้งสองคนสิได้กลับกลับบ้านไปเยี่ยมยามน้องเบญจมินก่อนอยู่นี่ก็บ่เกิดประโยชน์หยังแล้วครูคิวอะนะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าใกล้ๆสิฮอดมื้อมาก็มารับน้องทั้งครอบครัวเนาะตอนนี้ก็ครอบครัวของน้องก็ได้ที่อยู่อาศัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าคลิปนี้สิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็ครูคิวค่อยแนะนำน้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องมื้ออื่นก็จะได้พาไปหันมานี่ให้ฮู้บ่อนก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีชัยเด้อเนาะนอนหลับสบายนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือให้ได้เงินล้านเนาะแล้วพบกับครูคิวแล้วก็น้องๆได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปสบายดี
สบายดี